ครับผมมาครับ วันนี้กัปตันจะพามา พ่นปุ๋ยต้นมะนาวนะครับผม วันนี้เราจะใช้เป็น พี เอ็น Boom นะครับผม สูตรหนึ่งและสูตรสองผสมกันนะครับ น้ำสิบลิตรนะครับผม เดี๋ยวเราจะผสมแบบเข้มข้นเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเทสูตรหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็จะตามด้วยสูตรสองฝาสีเขียวนะครับ นี่เลย นะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ช่วงเช้านะครับนะครับ ดูนะครับ นี่ ฉีดไปแล้วนะครับ ปุ๋ยทางใบนะครับ ฉีด พี เอ็น Boom นะครับ คอยดูมะนาวนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้วันที่ ห้าพฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราใช้ฟอกกี้ในการฉีดนะครับเป็นต้นทดลองนะครับ ที่ปลูกอยู่ข้างบ้านนะครับ ซึ่ง เราก็ได้แต่ง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราทดลองนะครับ เพราะว่าเห็นต้นแล้ว เอ๊ะ ต้นมันไม่ออกลูกสักทีนะครับ เราก็ จัด ปลูกไว้เนาะ เราก็จะปุ๋ยมาฉีดให้หน่อย อันนี้เป็นต้นส้มนะครับ แต่ไม่รู้ส้มอะไรนะ จัดปุ๋ยให้หน่อย นะครับ เราจะฉีดทุกสิบวันนะครับ เพื่อ ช่วย เร่งธาตุอาหารนะครับ นี่ก็จะเอามารดที่โคนด้วยนะครับ เอาให้ชุ่มๆเลยนะครับ สังเกตดูที่ใบนะครับ เช้าๆนะครับ เราก็จะ นี่ครับ ดูครับดูนะครับที่ใบนะ เห็นไหมครับ เป็น ขอดูพริกนะครับ วันนี้วันที่ห้านะครับวันพฤหัสบดีที่ห้านะครับ จะดูนะครับว่า เดี๋ยว เลมอนนะครับ เราจะฉีดให้ชุ่มๆเลยนะครับ ครับ ที่กัปตันจะให้ดูใกล้ๆนะ นะครับ จะเป็น สีน้ำตาลนะครับ เราก็จะฉีดเข้าให้ชุ่มๆเลยนะครับ นี่นะถ้าสังเกตนะ เขาจะแต่งเขาจะแตก กล้องไม่โฟกัสเลยนะ นี่นะครับ เขาก็จะเริ่มแตก แขนงนะครับยอดออกมานะครับเนี่ย เราก็เอา ปุ๋ยทางใบมาช่วยเขาหน่อย นะครับฉีดชุ่มๆเลยนะครับเราจะฉีดชุ่มๆเลย